สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามดาวจนสตาร์ กับลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ดาวจนสตาร์เก่งเด้อพี่น้องเด้อ ดาวจนสตาร์กับเขาเด้อพี่น้องเด้อ เขาแปดเขาตัวสำรองได้แปดเจ็ด ลาวประตูชัยเก่งพี่น้องได้สี่ลูดพี่น้อง ดาวจนสตาร์วันที่ยี่สิบหกเมื่อ มื้อนี้มื้อบ้านนี่บอกมันมื้อนี้ว่ามื้อนี้เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อเช้านี่พี่น้อง ดาวจนสตาร์เขา ลูดแปดพี่น้อง ได้เจ็ดแปดได้แปด ได้แปดเจ็ด ลาวประตูชัย <coughs> เขาลูดเก่าตัวสำรองพี่น้อง สองเก้า ประชาชนลาว <coughs> สันติภาพหลุด ประชาชนลาว ประชาชนลาว เข้าหกเลยพี่น้อง เข้าหกได้หกศูนย์ แต่ว่าตัวเจาะตัว ตัวสำรองเข้าเจาะพี่น้อง หาสี่เป็นสี่หานะพี่น้องเข้าเจาะ ลาวประชาชนลาว ก็มา ลาวเฮกตา ก็มาเข้า เก้าพี่น้อง ได้เก้าแปด เอาพี่น้องบ่บ่หลายอย่าห่างเวลายับไปแล้ว มาเบิ่งของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องวันนี้เนาะ ยี่สิบเจ็ด ที่ยี่สิบเจ็ด ดาวจนสตาร์จับคู่ จับคู่ สองสาม สองสาม แปดสาม อยากว่าอยากกันน้องแนงน้องแนงยังบ่ได้ให้จับเรียกเล่าพี่น้องย่ำจับเรียกเล่าเขาก่อนบ่อยู่ แปดสามสามศูนย์ เมื่อได้โอกาสดีจังสิให้มาจับดอก โอกาสดีๆกัน วิ่ง สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ กลมสามศูนย์ ร่องแปดสามร่อง สองสาม คู่ วิ่งเด่นสามร่องศูนย์ ลาวประตูชัย ประตูชัยจับคู่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าสี่ วิ่ง เก้าสี่ เก้าสี่วิ่ง กลมเก้าสี่ ร่องเก้าเจ็ด ร่องศูนย์สี่ คู่วิ่งเด่นสี่ร่องเก้า บางเที่ยวก็เป็นตัวสำรองนะพี่น้องนะคู่นี่แหละคู่เก่ง คู่วิ่ง เก่งมากๆตั้งแต่ก็จัดผิด โต แต่ว่าจะถิ่มทั้งสองตัวนั่นแหละคู่วิ่ง เป็นคู่ยืนได้ตลอด ได้น้อยก็เอา แต่เขาหมดเนาะพี่น้องแต่ก็เขาหมดตัวตัว สันติภาพเล่าสันติภาพ อย่ามาบังเพิ่นลูกไปหยอกกันอย่าหม่องข้างๆเพิ่นไปเออ มันสิเบิ่งเลขตัว สันติภาพจับคู่ สี่เก้า สี่เก้า เก้าเจ็ด สี่เก้าเก้าเจ็ดหกเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง ยับออกไปเพิ่นยับออกไปเพิ่นยับบังเลขเพิ่น นั่นเข้ามาในบ้งเลยเดี๋ยวนี้ เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ด ร่องเก้าร่องสี่เก้าร่องหกเจ็ด กูวิ่งเด่นเจ็ดร่องเก้า ประชาชนลาว ประชาชนลาวสันติภาพประชาชนลาวประชาชนลาว ประชาชน ลาว ประชาชนลาว จับคู่ สองหนึ่ง สี่ห้า เจ็ดศูนย์ วิ่ง วิ่ง สี่ห้า วิ่งสี่ห้า สี่ห้าวิ่ง กลมสี่ห้าวิ่งสี่ห้า คู่เด่นคู่วิ่งเด่นสี่ร่องห้า ร่องสองหนึ่งร่องเจ็ดศูนย์ ลาวเอกตา ลาวเอ็กตา ตา จับคู่ สี่แปด เก้าเจ็ด เก้าแปด วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าวิ่งเจ็ด กลมเก้ากลมเจ็ด ร่องสี่ร่องแปดร่องสี่ร่องเก้าร่องแปด คู่วิ่งเด่นเก้าร่องเจ็ด กลุ่มเด้อพี่น้องเด้อไปสิเขากลุ่มเขาไล่กับเขามาเด้อพี่น้องเด้อเขาฟรีเขาฟรี มาแลกเปลี่ยนความคิดนำกันมาเบิ่งเลข หุ้นนำกันพี่น้อง กลุ่มเขาฟรี บ่คิดค่าพี่น้องบอกกันมาชวนกันมาเด้อพี่น้องเด้อ หกหก เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ เก้าแปดสอง สองสอง สาม แปด ไล่ พี่น้องไล่กลุ่มเขาฟรีเขาฟรีพี่น้อง เข้ามาเลย ต้อนรับทุกคนทุกคนทุกคนนะพี่น้องเด้อ ซื้อในไล่กันเขามาคันว่าปู่เดชแมนทันทีเขามาเลย บ่แม่นปู่ขุนดิ ว่าปู่เดชในไล่ซื้อปู่เดชบ่แม่นตาขุน นี่คือเบอร์ในไล่ ไล่สิเป็นตัวนี้ เป็นชื่อนี่พี่น้อง พี่น้องมาแล้วเด้อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดมาแล้วมาแล้ว ตัวเก่งมาแล้วพี่น้อง ดาวจนสตาร์ ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมดาวจนสตาร์สองห้าหกเจ็ดดาวจนสตาร์จับคู่ สองสามแปดสาม สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ ล่องสองสามล่องแปดสามคู่วิ่งเด่นสามล่องศูนย์ ลาประตูชัยสี่ศูนย์ เก้าเจ็ดเก้าสี่ วิ่งเก้าสี่กลมเก้าสี่ล่องสี่ศูนย์ล่องเก้าเจ็ด คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเก้า ลาวสันติภาพ สี่เก้าเก้าเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องสี่เก้าล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องเก้า ประชาชนลาวสองหนึ่งสี่ห้าเจ็ดศูนย์ วิ่งสี่ห้ากลมสี่ห้าล่องสองหนึ่งล่องเจ็ดศูนย์ คู่วิ่งเด่นสี่ล่องห้า ลาวเอกตา สี่แปด เก้าเจ็ด เก้าแปดวิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องสี่แปดล่องเก้าแปดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด พี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็บอกต่อๆกันไปเด้อไผสิเข้ากลุ่มเขาไล่ก็นั่นอยู่ทางล่างนั่นล่ะพี่น้องเขาฟรีพี่น้องเอ้ยเขามาเบิ่ง เลขหุ่นเลขไล่วันกัน เบิ่งคำมับสอด สี่หาทุ่มพุ่นน่ะพี่น้องฮอดสี่หาทุ่มพุ่นน่ะเย็บแจ้งขึ้นมาก็เห็นเลยพี่น้องตีสี่ก็เริ่มเบิ่งเลยตีสี่ตีห้าเริ่มเบิ่งอีกแล้ว ของไล่วันเนาะของหุ่น พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โศกโศกมันมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเงินน้องท่องไหล อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องสุขคู่ทุกคน อยู่สุขสบายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พอกันไหมสุดต่อไปพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี